นี่เรามาดูต้นผักหวาน ที่ ปลูกคู่กับต้นกฤษณานะครับ นี่พิสูจน์ได้ว่า ผักหวานต้องการพืชอิงอาศัยจะโตลำพังไม่ได้นะครับ นี่คือต้นกฤษณานะครับ ครับ ให้ร่มเงา ดีพอสมควรนะครับ นี่ก็คือ ต้นผักหวานป่านะครับ ปลูกห่างจากต้นกฤษณา ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ดูสังเกตการเจริญเติบโตของ ต้นผักหวานป่าต้นนี้นะครับ แล้วก็ สูงประมาณ สามเมตรนะครับ คู่ไปกับต้นกฤษณา ซึ่ง ก็พิสูจน์ได้ว่า ผักหวานต้องการร่มเงา นะครับยิ่งร่มเงาได้ดี มันก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะครับถ้าปลูกเดียวๆเดียวๆนะครับ นี่ครับ นี่คือต้นที่ปลูกพร้อมกัน ต้นเดียวๆนะครับ ไม่มีร่มเงาของอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็จะสูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซน เมื่อเทียบกับอีกต้นหนึ่งที่ห่างมาประมาณสัก สองเมตรนะครับแล้วก็ห่างจากต้นกฤษณาบ้างก็สูงประมาณ สองเมตรครึ่งนะครับ เมื่อเทียบกับต้นที่อยู่ใต้ต้นกฤษณาก็คือห่างกันเมตรหนึ่งเนี่ย ลำต้นก็ใหญ่กว่า ความสูงก็สูงกว่า การพัฒนาของลำต้นก็ดีกว่า นะฮะ นี่ก็เป็นข้อพิสูจน์ได้ว่าผักหวานเนี่ย ต้องการพืชพี่เลี้ยงและต้องการร่มเงาให้มันตลอดไม่ใช่ว่าพอมันโตแล้วก็จะ เลิกให้ร่มเงามัน มันก็จะไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควรนะครับอันนี้ก็เป็นข้อพิสูจน์ได้ก็มี รูปภาพรูปถ่ายวิดีโอมาให้ดูนะครับ นะฮะ ต้นกฤษณาก็ เป็นพืชพี่เลี้ยงสำหรับ ผักหวานได้อันนี้ก็พิสูจน์แล้วก็เป็นพืชพี่เลี้ยง ที่ดีนะครับ ไม่แย่งอาหารผักหวานนะครับ ก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับสำหรับผักหวานกับต้นกฤษณา